สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ได้พระดีๆพระบ้านๆมาให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันนะคะ พี่สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์นะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูได้นะคะ เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะพี่ค่ะ 084-065-9180 จ้ะมาจ้ะพี่จ๋ามาดูกันที่รายการแรกค่ะพี่ รายการแรกจะประเดิมเนี่ยเป็นตลับสีผึ้งจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อ เขาเรียกอะไรแม่ชีบุญเรือนจ้ะพี่นะคะ เป็นของแม่ชีบุญเรือนนะ เป็นตลับสีทองทองไอ้สีแดงๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ เปิดมาปุ๊บสภาพด้านในจ้ะพี่จ๋าจะมีพระแม่ชีบุญเรือนอยู่พี่นะคะ3องค์นะพี่นะ ตลับนี้700 บาทจ้ะพี่ ตลับนี้เปิดไว้700 บาทนะคะพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะ นะคะ เป็นตลับสีผึ้งของแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะ700 บาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นของหลวงพ่อเต๋พี่นะหลวงพ่อเต๋นี่ก็700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆพี่นะคะเปิดมาค่ะพี่ขานะคะ มีกุมารนะคะพี่นะคะพี่ก็จะมีนางกวักจ้ะพี่นะคะ700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะนะคะพี่ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะนะคะ เป็นตลับสีผึ้งกุมารหลวงพ่อตีนะพี่นะชัดไหมจ๊ะถ้ารายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์แม่ค้าไปไว้แอดไลน์นะพี่นะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะกุมารพ่อตี700 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นมีดจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดนะอุ้ย เป็นมีดค่ะพี่ค่ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะคะเล่มนี้แม่ค้าเปิดไว้ที่ 1,800 บาทนะคะพี่ตรงด้ามจับแม่ค้าไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรนะคะพี่ตรงด้ามจับแม่ค้าไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรพี่ค่ะนะคะตรงปอกเป็นปอกไม้พี่ราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะพี่หนูเปิดไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะหนูเปิดไว้ที่ 1,800 บาทนะคะพี่นี่คือสภาพด้านในนะคะพี่ เก่ามากจ้ะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมของพี่กาตามสภาพเลยนะส่วนตัวแม่ค้าก็เหมามาได้สภาพนี้จ้ะ เล่มนี้เปิดไว้ที่ 1,800 บาทจ้ะต่อรองราคาได้จ้ะพี่จ๋าต่อรองราคาได้นะภาพไม่ชัดพี่อะไรขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่ 084-065-9180 จ้ะ เนี่ยจ้ะ เล่มนี้เปิดไว้ที่ 1,800 บาทนะจ๊ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อทาจ้ะตะกรุดพ่อทานี่ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะ ได้มาสภาพอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตะกรุดตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะจ๊ะพี่นะคะซูมแป๊บหนึ่งโอเคไหมจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทาง50 บาท ส่วนรายการจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบพร้อมสายคาดเอวพี่นะคะ700 บาทเช่นกันพี่นะคะ ตะกรุดจะมีอยู่4ดอกนะพี่ ตะกรุดจะมีอยู่4ดอกนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อทบวัดชนแดนพี่เป็นลายธงชาติจ้ะนะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่คะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุด หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาพี่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตานะคะพี่นะคะ 1,000 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะคะพี่จ๋าตะกรุดหนังเก่าไม่ทราบที่พี่600 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ มาในเรื่องกรอบพลาสติกเลยนะคะพี่ขานะคะ เป็นตะกรุดหนังเก่าๆพี่นะคะ รายการนี้600 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ชุกหรือเปล่าไหมคะก็ไม่มั่นใจนะ อันนี้500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นเหมือนฤาษีถือไม้เท้าหรือเปล่าหนูก็ไม่เข้าใจว่าไม่ใช่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะเนี่ยค่ะ500 บาทพอจ้าส่วนรายการเป็นแหวนจ้ะพี่ ปูดู700 บาทจ้ะพี่นะคะ แหวนปูดูนี้700 บาทนะพี่นะนะคะพี่สวยงามมาก700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จะเป็นพระร่วงนะพี่เป็นพระร่วงรางปืนนะอันนี้700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนแม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะพี่นะชัดไหมจ๊ะพี่อยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงนะคะนะคะ อันนี้700 บาทจ้ะพี่พระร่วงรางปืนจ้ะพี่จ๋าพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่พี่600 บาทจ้ะ มาในกรอบเลื่อมกรอบเก่าอย่างเงี้ยพี่นะคะ เริ่มกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานพี่นะมีห่วงให้ด้วยรับประกันน้ำไม่เข้านะพี่นะนะคะพี่ สวยงามมากจ้ะพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่หนูได้มาคู่กันเลยค่ะพี่อันนี้คือองค์ที่1นะไม่ทราบเขาเรียกว่าพระอะไรพี่จ๋านะคะเป็นทรงเหมือนพระยืนนะพี่นะนะคะ เนื้อจะออกเขียวๆค่ะพี่นะคะ อันนี้คือองค์ที่1นะพี่นะ600 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์ที่2เช่นกันพี่นะคะทรงยืนเหมือนกันนะคะ เนื้อก็อย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะพี่ถ้าไม่ชัดไม่มั่นใจยังไงแม่ค้าไปไวโทรหาหนูได้เลยนะคะ 084-065-9180 จ้ะพี่จ๋ารายการนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะปิด12แจ้งได้นะคะพี่นะคะส่วนรายการจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋า เหรียญพ่อกลวยนี่6 บาท600นะพี่นะนะคะ2552มั้งนะคะ หนุมานถือธงพี่นะคะเป็นเหรียญนะพี่นะ เก่ามากสวยงามมากพี่600 บาทจ้ะ พี่จ๋าพระสมเด็จจิตรลดาพี่600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นสมเด็จจิตรลดานะพี่นะ600 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้า ส่วนรายการนี้เป็นปู่เอี่ยมฉลุจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะเก่ามากจ้ะพี่นะคะ พี่ดูขอบนะนะคะพี่ เก่าสวยจ้ะพี่องค์นี้500 บาทนะเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยพี่ได้มา2เหรียญจะเป็นสีทองจ้ะพี่นะคะ แต่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าทองอะไรนะพี่นะนะคะเป็นยันจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญกลมนะองค์นี้500 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนรายการนี้ก็500 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดคู่ปิดเดี่ยวแจ้งได้นะนะคะพี่ องค์ที่2องค์ ด้านหลังจะไม่มียันนะพี่องค์ที่2นะแต่ข้างๆองค์พระจะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ก็500 บาทจ้ะพี่ รายการนี้แม่ค้าไม่ทราบเป็นนางพญาหรืออะไรนะพี่นะได้มาสภาพนี้จ้ะ องค์นี้500 บาทจ้ะพี่ เก่ามากสวยงามมากจ้ะพี่500 บาทนะ อันนี้ก็ไม่ทราบเนื้อไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรแต่รู้เป็นเนื้อเมกสิทธิ์พี่ด้านหลังมีรอยจาน600 บาทจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานนะพี่นะด้านหน้าก็ดูเอาเองจ้ะพี่นะคะสวยงามมาก สวยงามและเก่ามากพี่อันนี้600 บาทนะส่วนรายการจะเป็นพระกิ่งเก่าพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งเก่าๆนะคะพี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะพี่นะคะ รายการนี้600 บาทจ้าส่วนรายการนี้เป็นสมเด็จจ้ะ สมเด็จนี้สวยงามมากพี่นะคะไม่ทราบว่าเป็นสมเด็จที่ได้สร้างนะพี่นะพี่ดูเนื้อพี่ดูเนื้อนะเก่ามากพี่นะคะอันนี้ขอไปที่500 บาทจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ พี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ก้นระฆังนะ เป็นก้นระฆังจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมก้นระฆังจ้ะส่วนรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่500 บาทเช่นกันพี่นะคะ ไม่ทราบว่ารุ่นอะไรปีอะไรนะพี่นะนะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะองค์นี้500 บาทนะจ๊ะชัยวัดจ้ะพี่ชัยวัดเนาะ ชัยวัดหรือเปล่า <laughs> องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ถ้าพูดผิดยังไงหนูก็ต้องกราบขออภัยนะพี่นะองค์นี้500 บาทจ้า องค์นี้เช่นกันจ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ อันนี้เป็นองค์ดำนะพี่นะองค์สีดำ เนื้อสวยงามมากนี่คือใต้ฐานจ้ะนะคะ ตามภาพเลยจ้า องค์นี้ก็500 บาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยจ้า500 บาทจ้ะ หลวงปู่สุขจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปู่สุขนะคะ500 บาทจ้าสวยงามมากพี่โอเคนะคะพี่ๆค่ะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์ยังไงตามแม่ค้าไม่ทันพี่ add ไลน์โทรหาหนูเลยนะคะ 0840659180 จ้ะขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่คอยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีจ้า